สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันกับผมเหมือนเดิมนะครับ กับฟุก KR Smart Car นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับผมเป็น Honda City 1.0 Turbo เป็นรุ่น RS นะครับผมก็มาในรูปโฉมของปี 2020 จดทะเบียนปี 2021 นี่เองนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็มาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยนะครับ ก็สำหรับตัว RS นะครับ ก็รูปโฉมหน้าตาประมาณนี้ก็จะมีเป็นพวกระบบไฟ Daylight นะครับ มาในตัวเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ
ส่วนด้านล่างกันบ้างนะคะ ก็จะมีเป็น ไฟอะไรคะ
เป็นสปอตไลท์ดูด้านล่างนะครับ
ก็ได้เป็นโฉมใหม่แล้วนะคะ รถปี 2020 เลยนะคะ แล้วก็เพิ่งจดทะเบียนเลยนะคะ เมื่อ 2 สัปดาห์ที่แล้ว
ใช่ครับผม
รถวิ่งอยู่ประมาณ 1,700 ใช่ค่ะ
กว่ากิโล 1,000 กว่ากิโลก็เดี๋ยวเข้าไปดูเลขไมล์กัน
ถือว่าวิ่งน้อยมาก ใช่ค่ะ คันนี้ก็จะได้เป็น Honda City นะคะ 1.0 Turbo นะคะ ตัว RS เลยนะคะ RS Turbo นะคะ ก็ 100 เท่าไหร่คะ 22 แรงม้านะคะ ก็ถือว่าเครื่องยนต์
ประมาณนี้นะครับ
โอเคเลย
ใช่ครับ
ถามว่าทำไมถึง มีรุ่นนี้เข้ามาแล้วคะคุณฟุก
ก็มีลูกค้านะครับผม ต้องการนะครับ แล้วก็เรื่องราคาด้วย
ค่ะ
นะครับ มันมีข้อแตกต่างกับป้ายแดงอยู่พอดีลูกค้าต้องการก็เราก็ได้นำเข้ามาให้
ใช่ค่ะก็คัดสรรมาเลยนะคะ
นะครับ
รถไม่ได้มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ใช่ครับผม ก็คือรถสามารถโอน ย้ายจัดไฟแนนซ์ได้ตามปกตินะครับไม่ใช่ว่ารถเอ้ยทำไมเพิ่งจะจดทะเบียนแล้วว่าเอ้ยทำไม
ใช่ค่ะ
เลขไมล์เท่านี้เองทำไมถึงมีการซื้อขายกันก็พอดีเป็นดุลพินิจของเจ้าของเดิมนะครับ
ค่ะ
ต้องการนำเงินไปทำอย่างอื่น หรือว่าต้องการขยับรุ่น
ค่ะ
อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ได้มีการซื้อขายกัน
ก็ คันนี้มา ในรูปแบบของ ตัวใหม่แล้วเรียบร้อยนะคะก็จะแตกต่างจาก
ใช่ครับผม
City ตัวเก่าค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
อันนี้ล้อ
ยังได้เป็นสีขาวด้วย
แม็กก็จะเป็นล้อแม็ก เดิมศูนย์เลยนะครับผมเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ 16 นิ้ว นะครับ
ขอบ 16 นิ้วนะคะ
ยางนี้เป็นยางติด รถจากศูนย์เลยนะครับผมเป็นปี
ใช่ค่ะ
2020 นะครับผมจะเป็นยางโยโกฮาม่านะครับ
ปี 2020 ก็ยางจากศูนย์ป้ายแดงเลยนะคะ
ใช่ครับก็คือล้อยางชุดนี้นะครับผม วิ่งจริงแค่1,000 กว่ากิโลเท่านั้นก็คือใช้งานกันแบบยาวๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคก็มาดูจุดต่อไป
และ ด้านนี้มาดูกันอีกนิดนึงของเรานะคะ ได้ทำการตรวจสภาพรถแล้วเรียบร้อยนะคะ เผื่อท่านใด
ใช่ครับ
ยัง
ยังลังเลว่าเอ้ยรถจะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับหายห่วง
มีข้อกังวลอยู่นะคะ ว่า
มีสติกเกอร์นี้
การันตีได้
การันตีแล้ว
100% เลยนะคะว่ารถคันนี้ไม่ได้มีการเฉี่ยวชนมาหรือมีปัญหาเครื่องยนต์แต่อย่างใดนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ก็บริษัท Good Inspection เพิ่งตรวจเมื่อกี้เลยนะคะ ก็จะมีคู่มือ ทั้งหมดนะคะ ตรวจทั้งหมด 344 จุดนะคะอ่ะส่วนด้านข้างกันบ้างก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ
ใช่ครับผม ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงมุมกระจกนะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงมุมกระจก
ใช่ค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวให้ลูกค้า YouTube นะคะ ประกอบการตัดสินใจจะมีเข้ามาอีกเยอะนะคะ ใครสนใจก็ inbox กันเข้ามา
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเรื่องราคาเดี๋ยวให้คุณฟุกแจ้งนะคะ ถึงขั้นตกใจ
ใช่ครับ อ่า
เพราะรุ่นนี้เป็นตัวท็อปด้วย
ใช่ครับก็รุ่นนี้รถใหม่มันอยู่700,000กลางๆประมาณเนี้ย
อ่ะ กว่าบาทใช่เพราะเนื่องจากว่าเป็นตัวท็อป
ใช่ครับผม
นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็จะมาพร้อมกับ
เขาเรียกว่านะคิ้วกันศาสตร์
ใช่ค่ะ
ติดตั้งมาเรียบร้อยนะครับ
ของ City เลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างสวยงาม เดี๋ยวให้ดูเต็มๆนะคะ วันนี้ก็จะเปลี่ยนวิวนะคะ เนื่องจากว่าด้านหน้าได้เตรียมรถทั้งหมด 10 คันนะคะ เพื่อให้บริษัท Go Inspection นะคะ ตรวจสอบรถ ต่อไปก็จะตรวจทุกเดือนนะคะ เดือนละประมาณ 10 คันนะคะ
ใช่ครับผม มาถึงรูปโฉมด้านหลังนะครับก็เป็นดีไซน์ใหม่หมดเลยนะครับของ City อันนี้ก็จะเป็นตัวก่อนที่ว่า
ใช่
เป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตูนะครับก็จะเป็นโฉมนี้ออกมาก่อน
ค่ะ คันนี้ไฟค่อนข้างสวยนะคะ มีกล้องหลังเรียบร้อยนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลัง
ใช่ครับ ก็อันนี้ก็เป็น เรียกว่าอะไรเป็น
สปอยเลอร์
เป็นสปอยเลอร์ติดมา
ด้านหลังนะคะ
อ่า
แล้วก็คันนี้นะคะ เพิ่งจะหลุดจากป้ายแดงมาประมาณ 2 อาทิตย์ ตอนนี้กำลังจะโอนเข้า
ใช่ครับ
น่าจะเป็นกทมนะคะ
ก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกใช้ป้ายทะเบียนนะครับ
ใช่นะคะ คันนี้ก็จะเป็น VTEC Turbo แล้วเรียบร้อย
ก็ด้านบนนะครับผมเสาอากาศรุ่นนี้ก็จะมาแบบในรูปแบบของฟินชาร์ก
ค่ะ
นะครับติดอยู่ด้านหลังนั่นเอง
ย้ำกันอีกทีนะคะ ของเราเป็นรถยนต์มือสองนะคะ เป็นโชว์รูมรถยนต์มือสอง KR Smart Car นะคะ
ใช่ครับ ผม
แต่ว่ารถมือสองเนี่ยจะต้องปีใหม่ไม่น้อยนะคะ สภาพก็ 99% ได้
ตามสโลแกนนะครับผมอันนี้ก็คือสภาพเนี่ยมันเป็นเหมือนป้ายแดงเลยผิดกันแค่เลขไมล์มันขยับเขยื้อนขึ้นมา1,000
ใช่ค่ะ
กว่ากิโล
ใช่ค่ะคันนี้ย้ำเลยนะคะ
นะครับ
ว่าเป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ
ใช่ครับผม
ไม่มีการทำสีเก็บสีแต่อย่างใด
อ่า
ไม่มีปัญหาของเรามีรับประกันให้แน่นอน รับประกันจากศูนย์อีกนะคะ
ใช่ครับ ก็คือรับประกันจากทางเราส่วนหนึ่งแล้วก็รถมันยังอยู่ในวารันตีศูนย์นะครับ
ใช่ค่ะ เป็นรถปีใหม่เลยนะคะ เป็นรถปี 2020 โอ้โห เงามากๆนะคะ
ใช่ครับก็คือมาสภาพนี้เลยนะครับเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยกับรถคันนี้
ใช่
นะครับ ภายในก็อาจจะมีการเปื้อนบ้างอะไรบ้างเพราะว่ารถมันมีการใช้งานแล้วแต่ สภาพก็คือเลี่ยมเลย
ใช่ค่ะ และไม่ใช่รถ
นะครับ
test drive นะคะ ไม่ใช่รถลองขับ เป็นรถเจ้าของ
ใช่ครับ
มีเจ้าของนะคะ เจ้าของใช้งานบางทีอาจจะลูกค้าอยากจะขยับไซส์นะคะ หรือว่ามีปัญหาทางด้านการเงินอันนี้เราก็ไม่ทราบนะคะ
ครับผมประมาณนี้นะครับ
อ่ะเดี๋ยวให้คุณฟุกขึ้นไปนิดนึง คันนี้เป็นเบาะผ้ากำมะ
เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่
แต่เบาะด้านหลังรุ่นนี้จะปรับพับไม่ได้ เนื่องจากว่า ทางศูนย์อยากจะให้คงทน เนื่องจากว่า
ใช่ครับ
อะไรนะ ที่เขาแจ้งว่า มันจะได้ไม่เสียรูปทรงในการนั่งนะคะ
ถูกต้อง นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวไล่ดูเข้าไปเลย
มีลำโพงใช่ค่ะ ระบบแอร์จะใหม่หมดเลย สวยงามจริงๆนะคะ
ปุ่ม Engine Start
สตาร์เมื่อกี้คุณฟุกลองเล่นแล้วนะคะ
นะครับ ก็ยังเล่นไม่เป็น
คือระบบนี้เขาจะเชื่อมต่อกับระบบโทรศัพท์ด้วยนะคะ
ใช่ครับผมยังไงก็คุณลูกค้าถ้าได้เป็นเจ้าของก็ลอง มาเชื่อมต่อกันดูนะครับ
ติดตั้งแอปพลิเคชันก็ใช้ได้เลยนะคะ
ใช่ครับผม
ของ AIS นั่นเองนะคะ
ประมาณนั้นนะครับพวงมาลัยก็จะเป็น multifunction นะครับผมมี multifunction และด้านนี้ก็จะเป็น ระบบ Cruise Control นะครับผม อันนี้ก็ตั้งเวลาตั้งอะไรได้นะครับผม
ของเรานะคะก็จะเน้นสโลแกนคือ เน้นพูดคุยกันนะคะ
ใช่ครับ
ถึงมารีวิวก็ไม่ได้ว่ารายละเอียดจะต้องเป๊ะหรือว่าถ้าใครที่ทราบข้อมูลรายละเอียด
ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับผม
ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ใช่ค่ะ
คันนี้นะครับผมของเดิมตอนที่คุณลูกค้านะครับ ใช้มันวิ่งอยู่ประมาณ 1,700 กว่าโล
ค่ะ
นะครับแต่พอมาอยู่ที่เราก็คือให้พนักงานเนี่ยไปขับมานะครับผมมันก็เป็น 1,800 กว่าโล
ค่ะ
ประมาณนี้นะครับผม
เหมือนลูกค้าจะ
เดี๋ยวขอ
inbox มาโทรมาใช่ไหม
เวลาสักครู่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวขอเวลาสักครู่หนึ่ง
ได้ค่ะ ก็เบื้องต้นเนี่ยนะคะ ก็อยู่กับมุกไปพลางๆก่อนนะคะ ของเราเนี่ยจะมีสมุดคู่มือครบเลยนะคะ มีสมุดรับประกันนะคะ อันดับแรกเลยจะเป็นสมุด warranty นะคะ สมุดรับประกันจากศูนย์เลยเป็น City Turbo ตรงรุ่นนะคะ แล้วก็ยังจะมีคู่มือการใช้นะคะ คู่มือผู้ใช้รถนะคะ มีค่อนข้างเยอะเลยนะคะ และยังมีคู่มือ การใช้งานนะคะ เครื่องเสียงติดรถยนต์นะคะ จะเป็นจอสัมผัสเลย และ มาพร้อมกับกระเป๋า Honda นะคะ ราคานี้นะคะเป็นราคาที่ไม่แรงเลย ลูกค้าท่านใดที่สนใจรุ่นนี้อยู่แล้วนะคะ อาจจะดูรายละเอียดมาพอคร่าวๆแล้วบ้างนะคะ ก็ถือว่าเป็นรุ่นท็อปนะคะ ไม่ใช่ตัว low นะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปท็อปสุดเลย ถ้าป้ายแดงก็จะอยู่ประมาณ
เดี๋ยวพี่รบกวนพี่แอดไลน์เข้ามา
700,000 กว่านะคะ ยังไม่ได้บวก VAT เพิ่มแต่ ของเราจะอยู่ที่ราคาประมาณ 500,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวให้คุณฟุกแจ้งราคาอีกทีนึงรถเพิ่งเข้ามานะคะคันนี้ จอก็ เป็นจอทัชสกรีนนะคะ เป็นจอสัมผัสแล้ว ถุงยังไม่ได้มีการแกะแต่อย่างใดเลยนะคะ
ปีขึ้นรถไหม
จากศูนย์
ขึ้นรถ
โดยตรงเลยแต่สักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณฟุกขับและลองเครื่องดูเพราะตอนนี้สตาร์ทรถแล้ว แต่ว่าอยากจะรู้เหมือนกันว่า เครื่องมันนิ่งไหมนะคะ รถมีปัญหาไหมนะคะ คันนี้ก็มา พร้อมกับ จอทัชสกรีน มีบลูทูธโทรศัพท์แอปพลิเคชันนะคะ วิทยุได้ทั้งหมดเลยนะคะ เชื่อมต่อ USB นะคะ ระบบ ออโต้ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ
เดี๋ยวคุณฟุกลองขับนิดหนึ่งไปตรงนี้นะคะ
อ๋อได้ครับ ไอ้พวงมาลัยก็จะนี่เลยมี paddle shift ด้านหลัง
อ๋อ
ตรงนี้
รุ่นนี้นะคะ
ใช่ก็คือเป็นตัวท็อปเลย
ใช่ค่ะ ก็ของเขาเนี่ยนะน่าจะสูสีกับ อะไรนะนิสสันใช่ไหมตอนนี้กับมาด้านะคะ
ใช่ครับ อ่า
รุ่น 1.0 ก็ถือว่าตอบโจทย์เครื่องยนต์เนี่ยต้องให้เขาเลยนะคะ ตอนนี้
ก็ประมาณนี้นะครับผม
นิ่มถือว่านิ่มมาก
อ่า
ค่อยๆไปนะคะ
ก็คือประมาณนี้
เดี๋ยวให้ลองวนหนึ่งรอบนะคะ
ก็เดี๋ยวว่าไปบนข้างในดีกว่า
ใช
เราไม่อยากออกข้างนอก
่
นะครับ
ใครสนใจก็ inbox ได้นะคะ ของเราจะเน้นรถปีใหม่นะคะ คันนี้ก็เป็น Honda City นะคะ ย้ำกันอีกทีหนึ่ง นี่คุณฟุกพาวนแล้วก็จะให้ฟังเสียงเครื่องไป
เสียงเครื่องนี่เงียบนะครับ
นิ่งจริงๆนะคะ
มันจะปิดวิทยุกัน
ถือว่าคุ้มๆเพราะตอนนี้
ใช่ครับเสียงเครื่องนี่คือเงียบมากนะครับผม
แรง แรงด้วย
ก็คืออัตราการเร่งก็ถือว่าตอบโจทย์ในระดับหนึ่งนะครับเราก็ไม่ได้ อวยรุ่นใดรุ่นหนึ่งเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่าก็คือ ดีในระดับหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม
เพราะว่าดูคร่าวๆแล้วรถคันนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการซื้อสดและซื้อผ่อนนะคะ
ใช่ครับผม
ก็ด้านบนเนี่ยไม่มีการเจิมแต่อย่างใด
อ่าใช่ครับ
นะคะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงว่าถุงทางด้านคุณฟุกเนี่ยจะยังไม่ได้แกะเลย
อ่า
ใหม่จากป้ายแดงไม่มีการเอามาทำ ใหม่แต่อย่างใด
ใช่ครับ
ทองนะคะ
อ่าปิดทอง
ค่ะมาดูก็บอกแล้วไม่ใช่รถเทสไดรฟ์แน่นอนนะคะ
อ่า ใช่ครับ
ทางด้านไฟ อ๋อ ระบบไฟสวยมาก คอนโซลเป็นสีดำ คล้ายๆกับ D-Max ตัวใหม่ เมื่อกี้เลย
ใช่ครับคล้ายๆกับดีแม็กตัวใหม่ล่าสุดนะครับ
สีดำ เมื่อกี้เรามีรีวิว D-Max ด้วยของเรามี D-Max รุ่นใหม่ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
เป็นตัว 4x4 ดิฟล็อก
ถ้าสนใจก็ไปดูในตามไลฟ์สดหรือว่าชมไลฟ์สดย้อนหลังทางช่อง YouTube หรือหน้าเพจก็ได้
ใช่ อันนั้นก็ห่างจากป้ายแดงก็
นะครับ
300,000 เลยนะคะ
ใช่ครับ
วิ่ง100 กว่าโล คันนี้วิ่ง 1,000 กว่าโล
<laughs> ใช่ครับผม
มี มิตซูบิชิไททันอีกนะคะ วิ่งประมาณเท่าไหร่นะ กี่พันโล
2-3 พันโลประมาณเนี้ยนะครับเลขไมล์มันน้อยมากนะครับเลขไมล์มันน้อยมาก
3,000 โลนะคะ เดี๋ยวจะมีเข้ามาอีกหลายๆรุ่นนะคะ
ใช่ครับ
รุ่นปีใหม่เนี่ย จะมีอีกหลายรุ่น เดี๋ยวเราจะดูกันไป เรื่อยๆ คือทางด้าน ที่พักเท้า
ด้านล่างที่ปูพื้นนะครับผมก็
เอาออกก่อน โอเค
เขาก็ทำมาเรียบร้อยนะครับก็คือเจ้าของท่านต่อไปก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมก็เป็นเขาเรียกว่าผ้ายางปูพื้น
ใช่ค่ะ
ก็คือทำมาอย่างดีนะครับ
อย่างดีเลยนะคะ แล้วก็นั่งสบายมากคันนี้นะคะ คือ
นั่งนิ่ม
นิ่มนิ่มเลย
ก็คือช่วงล่างเขานิ่ม
นิ่มจริงๆ
นะครับ ช่วงล่างนิ่มอัตราการเร่งถือว่าโอเคนะครับก็ทำมารองรับเกี่ยวกับเครื่องยนต์ได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เร็วกว่ารถเก๋งปกติหลายเท่าเลยนะคะอันนี้ไม่ได้อวยจริงๆมีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้
ก็ ใช่ครับ
ระบบภายในออกแบบใหม่ทั้งหมดนะคะ ทางด้านตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนหนังนะคะ
ส่วนเรื่องระบบความปลอดภัยนะครับก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้าแล้วก็มีด้านข้างด้วยนะครับก็มีมาทั้งหมดด้วยกัน6ลูก
ค่ะ 6 ลูกเลยนะคะ
นะครับสำหรับแอร์แบ็กนะครับก็จะมี
ถือว่าเยอะ
คู่หน้าแล้วก็ตรงเสา ข้าง
เสาข้างด้วย เดี๋ยวแป๊บนึง
สองฝั่ง นะครับ
ค่อยๆนะคะ
จะมีเสาข้างสองฝั่ง
ของเรา จะไม่มีการตัดต่อของเราจะเป็นเรียวๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
ก็คือให้ดูทุกจุดเลยว่าของเราเนี่ยดีตรงไหนบ้าง
อีก2ลูกจะอยู่เสาด้านหลังนะครับเสาด้านหลังสองฝั่ง
เสาด้านหลัง
ประมาณนี้ นี่เลยนะครับผมตรงเสาด้านหลังนะครับจะมีด้วยกัน2ฝั่งก็จะเป็น6ลูกนะครับ
เสาด้านหลัง 6 ลูกเลยนะคะ ระบบความปลอดภัยเยี่ยมนะคะ
ใช่ครับผม
ด้านหลังก็มีมาเหมือนกันนะคะ คือเจ้าของเดิมเนี่ยทำมาเรียบร้อยแล้ว ถือว่าคุ้มของเราออกไปเนี่ย ไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มเติมเลย คือใช้งานกันยาวๆเลยนะคะ
ใช่ครับผม
ส่วนเรื่องราคากันบ้างค่ะคุณฟุก
เดี๋ยวราคาเดี๋ยวไปยืนแจ้งหน้ารถกันเลยดีกว่านะครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวไปดูด้านเครื่องยนต์กันด้วยนะคะ คันนี้ก็เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ เครื่องยนต์ 1.0 เทอร์โบนะคะ เป็นตัว RS นะคะ ก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเบอร์โทรนะ ของเราจะอยู่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ มีของเซลล์ทุกท่านเลยนะคะ อ่ะ ก็จะเป็น เครื่องยนต์แบบใหม่มากๆ เทียบเท่าป้ายแดงเลย
ใช่ครับผม คือรถวิ่งแค่พันกว่าโลนะครับคุณลูกค้า ไม่ต้องคิดเยอะแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่า
รอยมาร์กนะคะ อยู่ที่เดิมทุกจุด ไม่มีการเคลม ไม่มีการชน ไม่มีการลมควันแต่อย่างใดนะคะ เป็นรถใหม่ เนื่องจากว่าเฮียเราผู้บริหารของเรา ก็ ยังไงนะคุณฟุก สามารถจัดซื้อรถใหม่ๆเข้ามาได้เลย
ใช่ครับผมก็คุณลูกค้าต้องการรถรุ่นไหนยังไงก็
สั่งได้เลย
เข้ามาสั่งนะครับ หรือว่าเข้ามาทำเรื่องก่อนได้นะครับ
ใช่ค่ะ
มันก็จะได้ไว แล้วก็ฝากไปถึงลูกค้าที่ต้องการรถเชฟนะครับ สามารถเข้ามาทำเรื่องได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะ
เชฟโรเลตนะคะ
ถ้าเรื่องผ่านเราก็จะรีบนำรถเข้ามาให้นะครับ ตามสเปคตามราคาที่คุณลูกค้าต้องการ
ใช่ค่ะ ซื้อสดซื้อผ่อนได้เลยนะคะซื้อผ่อนก็ยังจัดที่เราได้อยู่
นะครับ อ่า ใช่ครับผม
นะคะ ที่อื่นจัดไม่ได้ที่เราจัดให้ได้นะคะ ไม่ได้เข้ามาแล้วทำไม่ได้คือจัดได้จริงๆ และมีลูกค้าออกไปค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับผม
และกระแสตอบรับค่อนข้างดีนะคะ ก็สั่งกันได้นะคะสำหรับ เชฟโรเลตนะคะ
ใช่ครับผม
คันนี้มาพร้อมกับระบบ
ระบบเบรก ABS
ABS นะคะ
นะครับ
เดี๋ยวราคาเดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวขอดูสภาพรถคร่าวๆก่อน
อ่า
เครื่องยนต์โอเคเลยดีกว่า
ประมาณนี้
รถเก๋งหลายๆรุ่นทั่วๆไปนะคะ
ทั่วไป
ต้องให้เขาเลยนะคะ Honda City และ ตอบโจทย์มากสำหรับ ลูกค้าที่จะหารถราคาเบาๆก็ไม่หนักมากนะคะ
อ่า ประมาณ นะครับผม
แบต
อ่า
โอเค
ประมาณนี้นะครับ
เครื่องยนต์ดูด้านล่างนิดนึง เผื่อลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ใหม่ทุกจุด อ่ะ ส่วนเรื่องราคากันบ้าง
สำหรับคันนี้นะครับผมก็เป็น City 1.0 Turbo นะครับผมรุ่นปี 2020 จดทะเบียน 2021 นี้นะครับผมเป็นตัว RS ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปเลยนะครับ ก็รถป้ายแดงราคามัน 700,000 กลางๆ
ค่ะ
นะครับ ผมไม่แน่ใจราคาสุทธิเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้มาอยู่ที่เรานะครับผมราคาเหลืออยู่ที่ 599,000 บาทนะครับผมเหลือที่
ค่ะ
599,000 บาทเท่านั้น
ราคานี้พร้อมโอนเลยนะคะ
ใช่ครับผม
ราคาเบามากเนื่องจากว่าใน เราอยากจะมา ไลฟ์สดลดราคาก่อนใคร เนื่องจากว่าตามเว็บไซต์เราขายอยู่ที่ 609,000 บาท
อ่า
นะคะ ราคานี้รับไปเลยนะคะ
ใช่
500,000